มองอะไรกันน่ะ ไม่ต้องมองแล้ววันนี้มาเฉลยแล้วแก วันนี้ที่ทุกคนรอคอยแน่นอนที่ถามมาว่าไอ้ถือซองซองเนี่ยที่แบบว่าบอกที่กักกักเนี่ยตามจริงคือฉันไม่ได้กักแกแต่คือเขายังไม่ได้เปิดตัวแล้ววันนี้เขาเปิดตัวแล้วและที่ฉันดื่มอยู่เนี่ยเขาเอาให้ดื่มฟรีแกอันเนี้ยอันฟรีแต่อันก่อนหน้านี้คือฉันซื้อเขามากินเว้ยแกแล้วฉันจะบอกว่าที่ฉันใบขึ้นฉันขาวขึ้นเนี่ยเพราะตัวนี้เลย Nano Stemcoll 4G ถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่ได้เป็นเจ้าเข้าเจ้าของยังไม่ได้จับยังไม่ได้จองนะต้องรีบเพราะคอลลาเจนของเราตัวนี้เนี่ยนะรับรองได้ว่าแค่ซองเดียวเทียบเท่ากับแบรนด์อื่นแน่นอน20ซองแน่นอนคือไม่ต้องพกไปเยอะอะ20ซองแล้วคือเกาะแกจะบ้าเหรอแกเกาะไป20ซองแล้วแกจะขาวนี่ซองเดียวแกแก้วเดียวชิคชิคชนแก้วผู้ชายได้ เป็นผู้หญิง healthy กินคอลลาเจนแต่แนะนำเลยตัวนี้ อย่าลืมนะคะ